โกรธเขาเราทุกข์อภัยเขาเราสุขศีลสมาธิปัญญาคือมรรคาแห่งความสุขหลวงปู่แหวน สุจินโนได้กล่าวเอาไว้ เพื่อเป็นธรรมะสอนใจลูกๆหลานๆนะครับ มรรคาก็คือธรรมะที่ใช้เอาไว้ฆ่าเสียซึ่งกิเลสครับ สวัสดีปี 2564 เนี่ยถ้าตามหลักโหราศาสตร์ไทยจะนับเป็นวันขึ้นปีใหม่ช่วงสงกรานต์ถูกไหมช่วงสงกรานต์ก็คือช่วงวันที่ 16 เมษายน ปี 2564 จะนับเป็นเถลิงศกจุลศักราช 1383 ตรงกับวันที่ 16 เมษายน เวลา 7:37 น. 12 วินาที วันมงคลหลัง วันปีใหม่ของไทยเนี่ย เลือกทำการมงคลก็เลือกคร่าวๆกันเนี่ยนะครับก็คือเลือกตรงกับวันอาทิตย์กับ วันจันทร์ วันที่ไม่ค่อยดีก็คือวันเสาร์กับวันพุธ แต่ถ้าก่อนที่จะไปถึงเดือนเมษาเนี่ยวันมงคลนะยังคงอยู่ในวันอาทิตย์กับวันพระพฤหัสเอาไว้ใช้กันได้นะครับ ปีที่ผ่านมานะครับใครไม่มีสุขก็ทิ้งไปปีนี้ขอให้พบแต่ความสุขเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทุกๆท่านเลย ลัคนาราศีตุลนะครับในช่วงครึ่งปีแรกก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเกิดขึ้นในดวงยังไม่หยุดนิ่งการเปลี่ยนแปลงต่างๆนานาที่เกิดขึ้นก็เนื่องมาจากพระราหูและก็ดาวมฤตยูที่ยังโคจรส่งผลถึงในดวงชะตา บางคนอาจจะสงสัยว่าพระราหูไปตกในเดือนมรณะแล้วนี่ทำไมยังถึง ส่งผลให้กับดวงชะตาของลัคนาราศีตุลได้พระราหูเนี่ยนะครับที่ไปตกในเรือนของภพมรณะ พระราหูก็ได้ส่งกำลังมาเป็นเกษตรสองเรือนนะครับเพราะอยู่ในเรือนพระศุกร์เช่นเดียวกันกับดาวเจ้าเรือนของดาวลัคนาราศีตุลที่มีดาวพระศุกร์เป็นเกษตรบดีเจ้าเรือนนะครับพอดาวพระราหูนั้น เคลื่อนที่ไปในลัคนาพฤษภก็ยังคงส่งผลบางสิ่งบางอย่างกลับเข้ามาให้เกิดกับชะตาของลัคนาราศีตุลนั่นเอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของลัคนาราศีตุลพระราหูเดิมทีมาจากในภพของปุตตะลาภะด้วยนะครับก็คือปกติแล้วเดิมทีลัคนาราศีตุลจะเริ่มอะไรก็มักจะทำได้ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี แต่บังเอิญในช่วงจังหวะ ปี 2564 ครึ่งปีแรกนี้ก่อนนะ ดาวพระราหูมาตกอยู่ในเรือนของมรณะ แต่เป็นมรณะในเรื่องกระดุมพระด้วยเลยทำให้ว่าถ้าชาวลัคนาราศีตุลคิดจะเริ่มต้นทำธุรกิจคิดจะเริ่มต้นสร้างเนื้อสร้างตัวในสิ่งที่ไม่คุ้นเคยแล้วแล้วก็ มีผลทำให้ต้องเสียเงินมากเป็นพิเศษ ในการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจนั้นๆยกตัวอย่างว่าเราจะเริ่มต้นทำอะไร ลัคนาราศีตุลในช่วงจังหวะนี้ อาจจะต้องเสียเงินในการทำการทดลองลองผิดลองถูกเป็นไปในลักษณะแบบนี้หรือว่าพอทำอะไรลงไปแล้วเนี่ยนะครับ จะรู้สึกว่าอ๋อข้อนั้นข้อนี้มีการผิดพลาดเกิดขึ้นก็เลยต้องซื้อสินค้าเปลี่ยนใหม่มาลองใหม่อะไรในลักษณะแบบนี้ จึงเป็นเหตุผลของการที่ดาวพระราหูโคจรมาตกในเรือนของมรณะแล้วส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลเริ่มอะไรใหม่ได้แต่ว่าระมัดระวังการสิ้นเปลืองเสียเงินสิ้นเปลือง มากเป็นพิเศษในช่วงจังหวะนี้นั่นเอง ดังนั้นนะครับในปี 2564 ช่วงมกรากุมภา มีนาเนี่ยนะอาจจะรู้สึกลองผิดลองถูกไปก่อนแต่พอหลังจากนั้นแล้วนะไม่ว่าจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรเดี๋ยวพระพฤหัสจะโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของปุตตะ ก็จะทำให้มีเกณฑ์ดีที่ ปัญหาต่างๆที่ลองผิดลองถูกกลับมาเป็นความรู้พอกลับมาเป็นความรู้กลับกลายมาเป็นความเชี่ยวชาญเลยคราวนี้นะไม่ว่าจะไปขอความช่วยเหลือกับใครก็แล้วแต่ขอความรู้กับใครก็แล้วเขาก็จะสามารถให้ความรู้กลับมาแล้วพอเรามานั่งวิเคราะห์ปุ๊บ นะ กลายเป็นประโยชน์ที่ดีเลย หลายๆบุคคลเนี่ยกลับกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเฉพาะด้านในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดนะครับกลับกลายมาเป็นสิ่งที่ถนัดอย่างมากด้วยนะครับในปี 2564 นี้ มฤตยูดาวของนักวิจัยดาวของการสื่อสารต่างประเทศนะครับแบบนี้เนี่ยเล็งลัคนาเข้ามาสู่ตัวลัคนาราศีตุลเต็มๆ เพราะฉะนั้นนะครับลัคนาราศีตุลค่อยๆคิดค่อยๆทำไปอย่าเพิ่งกังวลใจไปว่าจะทำอะไรแล้วไม่ประสบความสำเร็จดาวแห่งความสำเร็จนะครับยังคงมี มาให้กับลัคนาราศีตุลอยู่พระราหูเนี่ยนะครับก็ยังเป็นดาวแห่งความสำเร็จด้วยไปตกในเรือนมรณะบางครั้งเนี่ยนะครับสิ่งที่ล้มเหลวเรากลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ ยังถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีให้กับตัวชาวลัคนาราศีตุลได้อยู่จังหวะดีต่างๆเหล่านั้นนะครับก็ต้องไปดูถึงดาวพระพฤหัสท่านด้วยว่าส่งกำลังมาช่วยในช่วงจังหวะไหนดีก็คือรอมีให้พ้นมีนาคมไปก่อนนะ ก็คือเข้าเมษานั่นแหละนะครับจะถือว่าหลายๆอย่างจะเริ่มต้นดีแล้ว แต่มันจะดีในลักษณะแบบค่อยเป็นค่อยไป กำลังของดาวมฤตยูเนี่ยแหละครับ เวลา ท่านโคจรเข้ามาถึงตัวใคร นะ มักจะนำพาปัญหาในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บติดเชื้ออะไรแบบนี้เข้ามาได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยนะครับทั้งมฤตยูทั้งดาวพระราหูยังคงส่งผลกำลังถึงชาวลัคนาราศีตุล ถ้าชาวลัคนาราศีตุลจะเดินทางไปที่ใด นะในช่วงปี 2564 อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับคือมกราคมเรื่อยไปจนถึงประมาณวันที่1มิถุนายนหลายๆอย่างก็จะเริ่มผ่อนคลายคลี่คลายดีขึ้นจะเดินทางไปไหนเนี่ยนะครับโอกาสที่เป็นแบบแจ็คพอตอย่างเงี้ยนะครับโรคต่างๆมันจะมาติดเราเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปแล้ว ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันให้มากๆด้วยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ดาวพระเสาร์นะครับเป็นตัวแทนของความหนักแน่นความมั่นคงความเจริญอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้นะแต่ปกติพระเสาร์เดินทางไปที่ใดเนี่ยนะครับจะนำปัญหานำความทุกข์ไปก่อนอย่างเช่นพระเสาร์เนี่ยที่โคจรไปในช่วงแรกๆนะในเดือนธันวาคมของปี 2563 พอเข้าไปสู่เรือนพันธุนะครับทำให้ว่าชาวลัคนาราศีตุลหลายๆคนเนี่ยมีโอกาส ซ่อมบ้านซ่อมรถรถเสียมีเหตุให้รายจ่ายมีการให้ต่อเติมอะไรต่างๆนะครับแต่จัดว่าเป็นช่วงจังหวะของเขาพอดีเลยนะอย่างเช่นบ้านเราทรุดโทรมแล้วเรามาตกแต่งใหม่ทำให้ดีใหม่เอาพันธุแบบเป็นบ้านง่ายๆก่อนนะ มันก็จะกลับกลายเป็นดีขึ้นมานะเพราะว่าเสายืนอยู่นานเสาคือความมั่นคงยืนไปเป็นเกษตรบดีไงนะครับเพราะนั้นเนี่ยต้องมีเหตุให้ทำในลักษณะแบบนี้ถ้ารถใครไม่ดีก็ดูแลเขาซะนะเดี๋ยวก็กลับร้ายกลายเป็นดีมาทั้งหมด แต่พระเสาร์เองเนี่ยนะครับพอมายืนในลักษณะแบบนี้เนี่ยมีผลกระทบในเรื่องของการงานต่างๆว่าทำให้ลัคนาราศีตุลนั้นเวลาจะทำอะไรรู้สึกจะยากลำบากหน่อยการงานจะรู้สึกอึดอัดติดขัดบ้างอะไรบ้างในลักษณะแบบนี้ติดขัดกันภายในองค์กรของลัคนาราศีตุลเองนั่นแหละนะครับ แต่เสาช่วงแรกเขาเดินมนเลยทำให้รู้สึกน่ากลัวและวิตกกังวลกับดาวพระเสาร์ที่โคจรเข้ามาหน่อยแต่เดี๋ยวพอสักช่วงจังหวะหนึ่งตั้งแต่ปี 2564 เป็นต้นไปนะครับพระเสาร์จะเริ่มโคจรดีแล้วนะเดินเป็นปกติ ก็เรียกได้ว่าแก้ไขปัญหาก่อนแล้วเดี๋ยวปัญหาต่างๆจะกลับร้ายกลายเป็นดีให้กับชาวลัคนาราศีตุลในทุกๆด้านของชะตาชีวิต ดาวพระพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์เช่นเดียวกันกับดาวพระศุกร์เกษตรบดีเจ้าเรือนของราศีตุลโคจรไปอยู่ในภพปุตตะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าทำให้การเริ่มต้นอะไรหลายๆอย่างนั้นเป็นไปได้ด้วยดี แต่ว่าการที่ดาวพระพฤหัสนั้นนะครับเป็นตัวแทนขององค์ความรู้การที่ลัคนาราศีตุลจะเริ่มต้นอะไรในช่วงจังหวะ ปี 2564 หลังจากที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะนั่นก็คือวันที่ 29 มีนาคมเป็นต้นไป ต้องมีองค์ประกอบของความรู้เข้ามาด้วยนะครับเพราะตัวแทนของดาวคือพระพฤหัสเข้ามาเนี่ยพระพฤหัสเข้ามาไม่ได้มา ให้เรา หาจังหวะฟลุกในชีวิตว่าทำนู่นทำนี่จะประสบความสำเร็จแบบฟลุกๆแบบนั้นนะครับไม่ใช่นะพระพฤหัสมาในครั้งนี้นะครับเดินมาเหมือนว่าจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จเราต้องเอาจริงเอาจังกับเขานะ รู้ลึกรู้ให้เชี่ยวชาญหาความรู้ให้แน่น แล้วทำอะไรออกไปนะครับไม่ว่าจะทำทางสื่อออนไลน์ตามดาวมฤตยูเอานำงานเก่ากลับมาทำให้สำเร็จใหม่ตามดาวของดาวพระราหูสร้างความมั่นคงให้เจริญเกิดขึ้นนะครับในดวงชะตาของตัวเราตามดาวพระเสาร์ นะพระฤหัสจึงเป็นตัวแทนของตัวบอกว่าต้องหาความรู้ก่อนหาที่ปรึกษาก่อนอะไรที่คิดไม่ออกทำไม่ได้หาที่ปรึกษาเพื่อนร่วมงานนะครับก็สามารถช่วยเหลือเราได้พี่น้องก็สามารถช่วยเหลือเราได้หรือว่าความรู้รอบตัวนะความรู้รอบตัวที่มันมีอยู่นะครับ ก็นำมา เป็นองค์ประกอบเสริมเติมก่อนที่จะลงมือทำอะไรมิฉะนั้นนะครับจะเสียเงินไปดั่งดาวพระราหูเสียเงินไปฟรีๆนะครับดั่งดาวพระราหูที่โคจรไปตกในเรือนของมรณะกดุมภะนะครับส่งดวงมาถึงลัคนาราศีตุลแค่นี้เองนะครับถ้าเรารู้แบบนี้แล้วเราจะทำอะไรเราหาความรู้ให้แน่นแล้วเจาะให้ลึกจริงจังหน่อยนะก็จะประสบความสำเร็จเพราะไม่ใช่จังหวะของความล้มเหลวที่มันจะเกิดขึ้น ให้กับลัคนาราศีตุลนะครับแต่เขาเรียกว่าค่อยเป็นค่อยไปหาความรู้ให้แน่นและจะประสบความสำเร็จตามดาวของดาวพระพฤหัสกับดาวพระราหูที่ส่งผลกระทบในดวงชะตา เมื่อใครทำตามลักษณะดาวแบบนี้แล้วมฤตยูจะเป็นตัวพลิกเนี่ยครับ พลิกให้ชะตาชีวิต จากจนเป็นรวยจากไม่มีกลายเป็นมั่งมีได้ ในปี 2564 นี้เลยครับแต่ต้องทำด้วยความระมัดระวัง มาพูดถึงในเรื่องของความรักลัคนาราศีตุลกันบ้าง ถามว่าเป็นอย่างไร ก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงยังคงมีเกิดขึ้นตามดาวมฤตยูที่โคจรเล็งลัคนาเราอยู่ ก่อนหน้านี้นะครับพอมฤตยูยืนในลักษณะแบบนี้ คนโสดเนี่ยเรียกว่า ใครมีใครเข้ามามีคนเข้ามาอาจจะมีเกณฑ์มาหลอกลวงนะมาหวังทรัพย์มาหวัง หลายๆอย่างนะครับจากตัวลัคนาราศีตุลได้อยู่ แต่พอดาวพระพฤหัสนะครับที่โคจรเข้าไปช่วยเหลือในภพปุตตะนะเนี่ยดาวเดิมตำแหน่งเดิมเลย พระฤหัสก็จะทำหน้าที่ว่าเอ้ยถ้าเราตั้งสตินะพระฤหัสคือสติใช่ไหมสติสมาธิ ตั้งสติดีๆ มองเขาให้ ลึกๆแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะรู้เองว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดี คนไหนที่จะเราสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้กับเขาได้นะครับ นี่คือดาวที่มาส่งผลในปี 2564 และจะยืนในลักษณะแบบยาวๆด้วยนะครับ แต่ในช่วง จังหวะครึ่งปีแรก ตั้งแต่มกราจนถึงประมาณพฤษภาไม่เต็มเดือน อันนี้เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะมองให้ชัดก่อนมองให้ชัดก่อนนะครับ แต่พอพ้นจากพฤษภาไปแล้วพฤษภามิถุนาไปแล้วนะทางพฤหัสเองก็เข้ามาช่วย มฤตยูก็เปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนตำแหน่งของ จากที่เคยปิดลมมิดเลยนะกลับกลายเป็นเริ่มเปิดทางเปิดแสงสว่างกลับเข้ามาสู่ตัวลัคนาราศีตุล นะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ช่วงพฤษภาเป็นต้นไปเริ่มดีแล้วนะหลายๆอย่างเริ่มดีเกิดขึ้นความรักก็เปิด เราก็มีรัศมีเกิดขึ้น นะครับแสงก็ส่องมาถึงตัวคนนู้นคนนี้ก็จะมีโอกาสเข้ามาผูกพันนะครับพอเขามีคนเข้ามาแล้วเราก็เปิดตัวได้นะช่วงจังหวะนั้นถือว่าเป็นช่วงจังหวะเริ่มดีแล้วนะครับในดวงชะตาเพราะฉะนั้นคนโสด ยังมีโอกาสพบเจอคู่อยู่นะครับถึงแม้ว่าจะมีดาวมฤตยูเป็นตัวแทนของ ด้านมืดเนี่ยนะครับมาปกคลุมเราอยู่นะแต่ก็เริ่มมีแสงผ่อนเข้ามาแล้ว คนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่ครองแล้วมีความรักแล้วเนี่ยนะครับ ก็มองว่าความรักในปี 2564 นะครับก็จะทยอยดีขึ้นนะทยอยดีขึ้น แต่ตัวลัคนาราศีตุลเองต้องรู้จักปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับ ให้มันแตกต่างไปจากเดิมหน่อยนะรสนิยมต่างๆมันจะได้ไม่จืดชืดนะครับจนเกินไป ความรักก็จะกลับมาหวานซึ้งได้อีกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนบุคลิกการแต่งตัว เปลี่ยนรสนิยมหลายๆอย่างของตัวเรานะครับให้ดูแตกต่างไปจากเดิมอันนี้ก็เป็นการแก้ที่ดีอีกวิธีหนึ่งครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตและทีมงาน หลวงปู่ชาสอนเอาไว้ว่าการทำบุญโจรมันก็ทำได้ มันเป็นแค่ปลายเหตุ การไม่ทำบาปทั้งหลายทั้งปวงนั่นคือต้นเหตุ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยในรักร่ำรวยในเงินทองเจริญรุ่งเรืองทุกๆสิ่งที่ปรารถนา ตลอดทั้งปี 2564 ครับ